เกิดมาเป็นคนก็ต้องกินข้าวกินน้ำ คนผีบ้ายังกินแต่ข้าวบ่กินน้ำ มื้อนี้สิปลูกข้าวให้เบิ่ง หนึ่ง สอง สาม เอ๊ะ น้ำคือแปลกๆ เดี๋ยวกูซีมมาก่อน น้ำมันเป็นจังได๋ เฮ้ย น้ำบ่มีวิตามิน ปลูกข้าวใส่ก็ตายพอดี มาสิแม่มันนี่ ปลูกแบบนี้มันผิดวิธี เฮาไปเบิ่งวิธีการปลูกข้าวที่ถูกต้องกัน Let's go. จกเกลือออกมา ใส่ลงไป จกผงชูรสออกมา ใส่ลงไป จกน้ำปลาออกมา ซีดลงไป จากนั้นก็คนให้เข้ากัน จกบ่วงออกมา เพื่อมาทำการตักน้ำ นี่ ตักน้ำขึ้นมา แล้วก็ซิมเข้าไป เฮามาเบิ่งกันว่ารสชาติมันสิเป็นจังได๋ บอกได้คำเดียวเลยว่า
อร่อยจริงๆ
หลังจากปรุงรสชาติสำเร็จแล้ว เฮาก็ปลูกข้าวลงไป ตามอัธยาศัยของชาวไร่ชาวนา มาสิแม่มันแน่ จากนั้นก็หดน้ำลงไป ตามอัธยาศัยของมนุษย์มนา ข้าวจะได้มีชีวิตชีวา บ่ต้องตายแห้งแล้ง มาสิแม่มันแน่ บ่วงหดน้ำอันนี้ก็บ่ได้ใช้ เก็บไว้เงินมันก็เหลือ เพราะฉะนั้น
แกงที่
นี่เป็นวิธีการปลูกข้าวที่ถูกวิธี การปลูกข้าวที่ถูกต้องมันต้องปลูกแบบนี้ สุดยอดจริงๆ
อันนี้เขาเอิ้นว่าตอกตอก ส่วนอันนี้เขาเอิ้นว่าแตนแตน เฮาไปเบิ่งวิธีการขับรถตอกตอกที่ถูกต้องกัน Let's go.
หนึ่ง จะต้องบีบคันเร่งจักสองสามที สอง เอาเหล็กแกงซุบเข้าไป จากนั้นก็หมุนตามใจเราโห มาสิแม่มันนี่ เฮามาทำการสตาร์ทเครื่องกันดีกว่า หมุนจักสองสามที ตอนนี้สตาร์ทเครื่องได้แล้ว แต่ก่อนเจ้าจะใช้งาน เจ้าอย่าลืมอุ่นเครื่องมันก่อน เพราะว่าเครื่องยนต์มันเย็น นี่เป็นวิธีการอุ่นเครื่องที่แสนอันตราย ระวังหูตายทั้งสองข้าง เร่งเข้าไป เร่งตามใจเราโห มาสิแม่มันนี่ ของจริงมันต้องแบบนี้ สาม กดเบรกสายพานลงไป แล้วก็เข้าเกียร์ได้ทันที จากนั้นก็ดึงสายพานขึ้นมาใหม่ เพื่อให้รถยนต์มันเดินไปข้างหน้า ส่วนคนขับก็ก้าวขาไปทางหลัง แล้วก็มานั่งห้อยหำตงเตงเป็นตาสะออน ฟังเพลงไมค์ ภิรมย์พร เดินตามทางลูกรัง จั่งแม่นมันม่วนอีหลี มาสิแม่มันนี่ นี่เป็นวิธีการขับรถต๊อกๆที่ถูกวิธี การขับรถต๊อกๆที่ถูกต้องมันต้องขับแบบนี้ สุดยอดจริงๆ